สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพักคุณบุญทรัพย์ม.4/1 เลขที่ 29 ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัคสิริพันธุม.4/1 เลขที่43ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพันธ์ สวนลำไยม.4/1 เลขที่ 41 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชยา เอี่ยมสะอาด เลขที่ 21 ชั้นม.4/1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาพิเสือนาคอยู่4/1เลขที่36ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำคลิปนำเสนอรายงานเชิงวิชาการเรื่องมะพร้าวหลังครัวค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
มะพร้าวเป็นพืชยืนต้นชนิดหนึ่งอยู่ในตระกูลปาล์ม มะพร้าวเป็นพืชที่ถิ่นกำเนิดยังไม่แน่นอนค่ะ ไม่มีข้อมูลสรุปว่าเป็นที่ใดแต่เชื่อกันว่ามะพร้าวน่าจะเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแถบประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และต่อมาได้มีชาวสเปนนำไปปลูกในหมู่เกาะทะเลแคริบเบียนตอนใต้ นอกจากนี้ชาวยุโรปยังนำไปปลูกในประเทศบราซิลและชาวโพลินีเชียนนำไปปลูกยังเกาะต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิกจนมีการขยายพันธุ์ไปทั่วโลกค่ะ ในปัจจุบันนี้ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้ในหลายทางจากมะพร้าวค่ะ
การเพาะปลูกมะพร้าวนะคะ จะมีการจัดเตรียมหรือว่าการคัดเลือกดังนี้นะคะ 1 คือการคัดเลือกสวนพันธุ์ 2 การคัดเลือกผลพันธุ์ 3 การเตรียมอุปกรณ์ ผลพันธุ์ก่อนเพาะ 4 การเตรียมแปลงเพาะ การคัดเลือกสวนพันธุ์นะคะ เป็นสวนที่ปลูกมะพร้าวพันธุ์เดียวกัน ขนาดสวนไม่น้อยกว่า 10 ไร่ มีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปี ในกรณีที่อยู่ไกลแหล่งปลูกมะพร้าวเป็นอาชีพ ไม่มีสวนขนาดใหญ่อาจจะคัดเลือกเป็นเพียงบาง การคัดเลือกต้นพันธุ์ควรเลือกที่อยู่บริเวณกลางๆสวน ให้ผลดกไม่น้อยกว่า 60 ผลต่อต้นต่อปี การคัดเลือกผลนะคะ ผลมะพร้าวแม้จะเก็บจากต้นแม่พันธุ์ที่ได้รับการคัดเลือกแล้วก็ตาม อาจจะมีบางที่มีลักษณะไม่เหมาะจะนำไปเพาะพันธุ์ เช่น ผลแตกระหว่างเก็บเกี่ยว มีโรคแมลงทำลาย จึงควรคัดเลือกผลนำไปเพาะ ซึ่งมีลักษณะพิจารณาตามดังนี้ เป็นผลที่ได้รับความกระทบกระเทือนน้อย จึงควรเก็บโดยใช้เชือกโยนลงมา หรือโยนลงน้ำ ผลโตได้ขนาดรูปร่างค่อนข้างกลม หรือมีลักษณะตรงตามพันธุ์ ผลแก่จัด เปลือกมีก้ามปู หรือสีน้ำตาล มีลักษณะคอน้ำไม่มีแมลงทำลาย การเตรียมแปลงเพาะนะคะ แปลงเพาะควรอยู่กลางแจ้ง หรือใกล้แหล่งน้ำที่มีระบายน้ำดี ไม่เป็นแหล่งที่เคยมีโรคและแมลงระบาดมาก่อน พื้นที่แปลงควรเป็นที่ทรายหยาบ เพื่อสะดวกในการเพาะและย้ายกล้า ป่าวัชพืชออกให้หมด ขนาดกว้างประมาณ 2.50 เมตร ยาวตามความต้องการ เว้นทางเดินระหว่างแปลง 50 เซนติเมตร ในแต่ละแปลงย่อยขุดเป็นร่องลึกประมาณ 10 เซนติเมตร ตั้งเท่าขนาดของผลมะพร้าวยาวตลอดพื้นที่ แต่ละแปลงจะเพาะมะพร้าวได้ 10 แถว วิธีการเพาะ วางผลมะพร้าวตามแนวนอนลงในร่องที่เตรียมไว้ หันด้านไปทางในทิศเดียวกันและในแต่ละผลติดกันไม่เกิน 5 เซนติเมตร กลบทรายหรือดินให้ส่วนของมะพร้าวโผล่พ้นพื้นดินประมาณ 1/3 ของผลถ้า ถ้าฝนไม่ตก รดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอ คอยดูแลกำจัดวัชพืช โรคแมลงต่างๆ หลังจากเพาะไปแล้ว 2-3 สัปดาห์ หน่อก็จะเริ่มงอก ในระยะแรกๆจะงอกน้อย เมื่อเลย 4 สัปดาห์ไปแล้ว หน่อจะงอกมากขึ้น มะพร้าวที่ไม่งอกภายใน 10 สัปดาห์หรือ 70 วัน ควรคัดทิ้ง หรือนำไปทำมะพร้าวแห้ง เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้ให้งอกก็จะได้หน่อที่ไม่ดี ตามปกติมะพร้าวจะงอกประมาณร้อยละ 60 ภายใน 10 สัปดาห์ เมื่อหน่อยาวประมาณ 1-3 นิ้ว ควรย้ายแปลงลงชำ ในการค้าจะไม่ย้ายลงแปลงชำระทีละน้อย แต่จะรอย้ายพร้อมกันในคราวเดียว
วันนี้เราจะมาพูดถึงสายพันธุ์มะพร้าวนะคะ มะพร้าวไทยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มต้นสูงลำต้นสูงมากกว่า 14 เมตร ผลโตและเนื้อหนา ส่วนใหญ่มะพร้าวกลุ่มนี้จะเอานำไปแปรรูปทางอุตสาหกรรม และทนทานต่อสภาพอากาศแรงมาก ให้ผลผลิตตั้งแต่อายุ 6 ปีขึ้นไปขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษานะคะ มะพร้าวกลุ่มนี้มีอายุยาวเกิน100 ปีแน่นอนค่ะ เช่น พันธุ์กะโหลก ปากจก และธนาเป็นต้นค่ะ 2. กลุ่มต้นเตี้ยนะคะ มีลำต้นเตี้ยความสูงเมื่อโตเต็มที่ไม่เกิน 13 เมตรค่ะ ผลของมันมีขนาดเล็กมาก ให้ผลผลิตตั้งแต่ 4 ถึง 40 ปีขึ้นไป ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะคะ ปัจจุบันเป็นพืชที่เศรษฐกิจมีความต้องการมากในอุตสาหกรรมทางเครื่องดื่มอย่างมากค่ะ 3นะคะ กลุ่มพันธุ์ลูกผสมค่ะ เป็นพันธุ์มะพร้าวที่เกิดจากการปรับปรุงพันธุ์ด้วยการนำต้นพ่อและต้นแม่มาผสมกันที่ต่างสายพันธุ์กันนะคะ เพื่อให้ได้ผลผลิตสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงขึ้นและมะพร้าวกะทิสูงขึ้นเป็นต้นนะคะ ผลมะพร้าวที่เกิดจากการปรับปรุงพันธุ์นี้ไม่สามารถนำไปปลูกเพื่อให้ผลผลิตสูงขึ้นเหมือนต้นเดิมได้ ซึ่งต่างจากมะพร้าวที่กล่าวมาข้างต้นทั้งสองกลุ่มค่ะ 4นะคะ กลุ่มพันธุ์เบ็ดเตล็ดค่ะ มะพร้าวกลุ่มนี้ไม่สามารถจัดเข้าอยู่ในกลุ่มใดได้ หรือยังไม่ทราบลักษณะประจำพันธุ์ที่แน่นอน เช่น มะพร้าวพวง มะพร้าวโตนด มะพร้าวตาล เป็นต้นนะคะ เป็นมะพร้าวที่ให้ผลิตน้ำตาลมะพร้าวได้แก่พันธุ์ทะเลบ้า พันธุ์สุวิชา เป็นต้นค่ะ
จากการที่มะพร้าวมีประโยชน์และสรรพคุณมากมายนะคะ การแปรรูปมะพร้าวในปัจจุบันนะคะ จึงมีเพิ่มขึ้นหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยค่ะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากมะพร้าวนะคะ มีประโยชน์และสรรพคุณมากมาย เราก็จะไม่สามารถพูดหมดได้นะคะ เราจึงยกตัวอย่างมาดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ยาหม่องน้ำมันมะพร้าวสมุนไพรค่ะ 2 น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ 3 น้ำมันมะพร้าวตะไคร่หอม 4 น้ำมันมะพร้าวสมุนไพร 5 ไอศครีมน้ำมะพร้าวอ่อน 6 ไอศครีมกะทิค่ะ 7 ไอศครีมกะทิสดโบราณ 8 วุ้นมะพร้าวแก้ว 9 วุ้นมะพร้าวอ่อน แล้วก็ 10 วุ้นกะทิใบเตยค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่แบบเราจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ
ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงสรรพคุณของมะพร้าวกันนะคะ มะพร้าวมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น 1. น้ำมะพร้าวช่วยให้ผิวพรรณเราสดใส ดูขาวนวลขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ 2. น้ำมะพร้าวมีส่วนสำคัญในการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินทำให้ผิวเราดูยืดหยุ่น แล้วก็ทำให้เกิดริ้วรอยช้าได้เป็นอย่างดี 3. ประโยชน์ของน้ำมะพร้าวมีส่วนช่วยในการกระตุ้นความเจริญเติบโตและการแบ่งเซลล์ได้เป็นอย่างดี 4. ในเนื้อมะพร้าวและน้ำมะพร้าวอ่อนมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายของคนเราเป็นอย่างมาก 5. ประโยชน์จากน้ำมะพร้าวคือเป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาติที่ให้ความสดชื่นและไม่อันตรายต่อร่างกาย ยกเว้นคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานและโรคไต 6. น้ำมะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น ช่วยดับร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดี 7. น้ำมะพร้าวอ่อนเป็นธาตุเย็น ช่วยขับพิษหรือของเสียออกจากร่างกายหรือว่าเรียกว่าดีท็อกซ์นั่นเอง 8. ในส่วนของน้ำมะพร้าวนั้นช่วยบำรุงร่างกาย 9. น้ำมะพร้าวมีส่วนช่วยในการปรับสมดุลร่างกายในช่วงที่ร่างกายมีกรดสูง เพราะน้ำมะพร้าวมีความเป็นด่าง ทำให้กลไกในร่างกายทำงานเป็นปกติ ส่งผลทำให้สุขภาพแข็งแรง 10. ดอกของมะพร้าวช่วยบำรุงโลหิต 11. ใช้เป็นเครื่องดื่มธรรมชาติที่ให้เกลือแร่ได้เป็นอย่างดี จึงเหมาะสำหรับนักกีฬา เพราะอุดมไปด้วยธาตุโพแทสเซียม 12. ช่วยแก้กระหายน้ำ 13. ช่วยลดอาการบวมหรือบวมน้ำ 14. น้ำมะพร้าวมีคุณสมบัติปลอดเชื้อโรคจึงสามารถนำเข้าไปฉีดในเส้นเลือดได้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการขาดน้ำหรือว่าเลือดลดลงแบบผิดปกติ 15. ช่วยป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ภาวะความจำเสื่อมในวัยทอง 16. ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและยังสามารถรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจได้อีก 17. ช่วยรักษาโรคเบาหวาน 18. นำมาใช้รักษาโรคคอตีบได้ 19. ช่วยแก้อาการตาอักเสบ 20. ช่วยแก้อาการตาระคายเคือง
มะพร้าวเป็นสิ่งที่หาได้ง่าย มีตามบ้าน มีสรรพคุณมากมาย และรวมทั้งประโยชน์ มะพร้าวสามารถนำมาต่อยอดได้อีกมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อุปโภคหรือบริโภค และยังมีสิ่งประดิษฐ์อีกมากมายที่ทำจากมะพร้าว มะพร้าวสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากภายในหนึ่งลูก มะพร้าวนับว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะมะพร้าวนั้นคุ้มค่าด้วยประโยชน์และสรรพคุณหลายอย่าง และสามารถเพาะปลูกได้ตามบ้านเรือน เรียกได้ว่ามีติดบ้านก็ไม่เสียหาย เพราะมะพร้าวนั้นมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด